ค่ะมาเริ่มกันเลยที่แบบฝึกหัด สองจุดสอง เขาบอกว่าให้เขียนเศษส่วนพวกนี้อยู่ในรูปทศนิยมนะคะถ้าปกติแล้ว
ทศนิยม
จำได้มันจะมีวิธีที่ทำให้เป็นทศนิยมโดยใช้วิธีการหารนะคะ ตั้งหารยาวแบบนี้ เก้า เอาเอาเก้าเป็นตัวตั้ง เอาห้าเป็นตัวหารนะคะ อันนี้คือวิธีแบบที่ไปที่มามันดั้งเดิม ห้าคูณอะไรได้เก้าเอาที่น้อยกว่าและใกล้เคียง ห้าคูณหนึ่งเป็นห้า ลบกันเหลือเศษสี่ ห้าคูณอะไรได้สี่ไม่มีเราต้องใส่จุด และเติมศูนย์ ที่หลักหน่วยเมื่อกี้นะคะเป็นห้าคูณอะไรได้สี่สิบ ห้าคูณแปดเป็นสี่สิบลบกันเหลือเศษศูนย์ดังนั้นคำตอบของข้อหนึ่งคือ หนึ่งจุดแปด นะคะแต่สำหรับในแบบฝึกหัดสองจุดสอง
แปด
เราจะไม่ใช้วิธีนี้เราจะใช้วิธีการทำส่วน อ่าตั้งใจฟังนะ ทำส่วนให้กลายไปเป็นสิบ หนึ่งร้อยหรือหนึ่งพันนะคะอ่ะตั้งหัวไว้เลยสิบ หนึ่งร้อยหรือหนึ่งพัน ทำอย่างไรเราจะใช้วิธีการคูณก็ได้การหารก็ได้นะคะมาทำให้ส่วนมันเปลี่ยนไปนี้วิธีทำนะคะ เก้าส่วนด้วยห้า นักเรียนคิดพร้อมกันนะห้าทำอย่างไรให้กลายไปเป็นสิบ ต้องเอาไปคูณอะไรคะ
คูณหนึ่งครับ
ห้าคูณหนึ่งได้ห้าสิลูก
เอ้ยไม่ใช่คูณสองครับสองสองสอง
เออห้าคูณสองถ้าคูณสองแล้วก็ต้องคูณทั้งเศษและ ส่วนแล้วก็คูณด้านบนด้วย
ส่วน
แบบนี้เห็นไหมคะ อ่าทีนี้พอเราได้ตั้งแบบนี้แล้วเราคูณกันปกติเลยเก้าคูณสองเป็นเท่าไหร่
สิบแปด ก็เป็น สิบแปดครับ
ใส่ลงไปเก่งมาก ห้าคูณสองเป็น
เป็นสิบครับ
ยากมากเลยห้าคูณสองเป็นสิบถูกต้องนะคะทีนี้พอเราได้คำตอบมาแล้วว่าห้าคูณสองเป็นสิบจะได้คำตอบคือสิบแปดส่วนสิบ
สิบมันไงอ่ะ
ทีนี้สิบแปดส่วนสิบทำให้เป็นทศนิยม
แปด
เทคนิคที่สอนครั้งที่แล้วมีศูนย์กี่ตัว มีศูนย์ที่สิบเนี่ยกี่ตัว
ศูนย์ ตัวเดียว
ตัวเดียวแสดงว่าทศนิยมกี่ตำแหน่ง
สองตำแหน่ง
ดูนิ้วดูนิ้วคำใบ้กี่ตำแหน่ง
หนึ่งตำแหน่ง
เออหนึ่งตำแหน่งแสดงว่าคำตอบต้องเป็น
หนึ่ง
อะไรหนึ่งจุดอะไร
ไอ้วายิบเห็นไหมเองตอบผิดเพื่อน
ตอบผิดไม่เป็นไรดีกว่าไม่ตอบ
อะไร
ผิดเป็นครูฮะ
เออไม่รู้เรื่องอะไรนั้นเลย
เออผิดบ่อยๆเดี๋ยวจะได้เป็นครู นะคะดังนั้นคำตอบข้อนี้คือ หนึ่งจุดแปด ค่ะ
โอ้ย จุดแปด
หนึ่งจุดแปด
ตรอบ
โอเคไหมข้อแรกอาจจะยังงงอยู่เนาะว่ามันมาโผล่ หนึ่งจุดแปด ได้ยังไง เน้นอีกรอบนะลูกเราจะต้องทำส่วนให้กลายไปเป็นสามตัวเลือกนี้เท่านั้น
ครูขา
สำหรับในแบบฝึกหัด สองจุดสอง นะคะตั้งใจฟัง จะทำส่วนให้กลายไปเป็นสิบ หนึ่งร้อยหรือ หนึ่งพัน แค่สามตัวนี้พอเราทำส่วนให้กลายไปเป็นสามตัวนี้แล้วนะคะเราก็ค่อยมาไล่ว่ามีศูนย์ที่ตัวส่วนกี่ตัว อย่างตัวนี้ส่วนสิบเท่ากับมีศูนย์หนึ่งตัวศูนย์หนึ่งตัวคือทศนิยมหนึ่งตำแหน่งก็เลยได้กลายเป็น หนึ่งจุดแปด โดยเอาตัวเลขด้านบน
หนึ่งตำแหน่ง
ไหมคะตัวเลขสิบแปดด้านบนเนี่ย เอามาใส่ตำแหน่งทศนิยมนั้น เห็นไหม หาวหาวโอ้ย เมื่อคืนเล่นเกมดึกไปหน่อย ชวนครูเล่นบ้างสิทีหลังอ่ะเล่นเกมดึกอ่ะ อ่ะมาต่อค่ะที่ข้อสองเลยค่ะ
ออกไปเล่นเกม
ยี่สิบเก้าส่วนห้าสิบ
สิบเก้าส่วนห้าสิบ
ยังไม่เล่น เพราะคุณ
อ่ะ ยี่สิบเก้าส่วนห้าสิบ มาคิดพร้อมกันห้าสิบจะทำให้กลายไปเป็นสิบ ทำให้กลายไปเป็นหนึ่งร้อยหรือทำให้กลายไปเป็นหนึ่งพันเลือกมาหนึ่งอย่างเอาที่เอาที่ง่ายที่สุด
หนึ่งร้อยครับ
ถูกต้องเพราะว่าถ้าห้าสิบเอาไปเป็นห้ามันต้องหารถ้าห้าสิบเอาไปเป็นหนึ่งพันมันต้องคูณเยอะดังนั้นเอาที่ใกล้เคียงที่สุดก็คือเราเลือกหนึ่งร้อยนะคะ
หนึ่งร้อย
ห้าสิบคูณอะไรให้กลายไปเป็นหนึ่งร้อย ห้าสิบคูณอะไรให้กลายไปเป็นหนึ่งร้อยลูก
สอง
คูณสองเหมือนเดิมถ้าคูณสองที่ตัวส่วนแล้ว
ถูกเฉย
ก็ต้องคูณสองที่ตัวไหนด้วย
ส่วน
ตัวเศษถูกต้อง
เศษ
คูณสองที่ตัวส่วนแล้วก็ต้องคูณสองที่ตัวเศษอ่ะ ทีนี้ยี่สิบเก้าคูณสอง คูณได้เท่าไหร่ ยี่สิบเก้าคูณสองเอาเร็ว ใครตอบได้
ห้าสิบแปด
ห้าสิบแปดเก่งมากคูณแบบไม่ต้องใช้กระดาษทดได้เลยเพราะเราเก้าคูณสองเป็นแปดเราใส่แปดเอาไว้ นะคะ ใส่ทดหนึ่งสองคูณสองเป็นสี่บวกทดหนึ่งเป็นห้าเป็นห้าสิบแปด ข้างหลังห้าสิบคูณสองเป็น
หนึ่งร้อยครับ
หนึ่งร้อย
ได้ส่วนเป็นหนึ่งร้อยแบบที่เราต้องการแล้วทีนี้มาดูต่อว่าหนึ่งร้อยมีศูนย์กี่ตัว
สองตัวครับสองตำแหน่ง
สองตัวสองตำแหน่งดังนั้นข้างบนจะต้องใส่เป็น ห้าจุดแปดศูนย์ หรือ
ห้าจุดแปดศูนย์
ห้าแปด อ่ะเลือกเอาอันไหน เอาข้างบนหรือข้างล่างดี
ข้างล่างครับ เอ้ยข้างบนข้างบนครับข้างบน
เอาอันไหนดี
ข้างบนครับ ข้างบนน้ำโค
ข้างบน ข้างบนบอกว่าสองตำแหน่งใช่หรือเปล่าครูเคยบอกแล้วว่าถ้าศูนย์อยู่หลังสุดเราเป็นอย่างไร
โอ้โห วันก่อน
เราไม่เอาศูนย์หลังสุดเราไม่เอาดังนั้นคำตอบข้อนี้คือต้องเอาข้างล่างนะคะเพราะว่า สองตำแหน่งก็นี่ไงใส่จุดด้านหน้าเลขห้าเข้าไป
จัดนี้มึงจะเล่นมึงจะเล่นบางมั่วบางเละๆเลยเละๆเลยน่าเกลียดที่สุดบนโลกอ่ะ
คำตอบข้อนี้ ศูนย์จุดห้าแปด ค่ะ
เขียนตรงนี้ว่าสิบสี่ เมสนอกหกหก
ลดลงไป เราค่อยๆไปอย่างช้าๆ
มันแหลก
สำหรับคนที่เข้ามาเรียนวันนี้ก็ดีเลยนะคะเพราะว่าได้ตอบไปพร้อมกันไม่ต้องมีการ
การบ้านไม่ต้องทำ การบ้านไม่ต้องทำ
ครูจะพยายามไม่ให้การบ้านนั้น
ไม่อยากทำอยู่แล้วแหละนะ
แต่ที่ยังไม่ลอกอีก อารมณ์เอามาลบกันคือมันถูกได้
มันแรกจังเลย แหลกด้วย
ไม่ไม่ไม่ต้องไม่ต้องเอาไว้ในใจก็ได้
ต่อไปข้อที่สาม
มันออกมาสิบนิ้ว
ข้อที่สาม หนึ่งร้อยยี่สิบห้าเราจะทำส่วนให้เป็นอะไรดีสิบ
ห้า
หนึ่งร้อยหรือหนึ่งพัน
พันครับหนึ่งพัน
เลือกอะไรดีลูก
หนึ่งพัน
เลือกหนึ่งพันถูกต้องเพราะว่าหนึ่งร้อยยี่สิบห้ามันเกินหนึ่งร้อยไปแล้วนะคะทีนี้หนึ่งร้อยยี่สิบห้าคูณอะไรให้ได้หนึ่งพัน คิดหนักเลยหนึ่งร้อยยี่สิบห้าคูณอะไรได้ได้หนึ่งพัน
อันนี้ยาก
เอาลองมาไล่ทีละตัวหนึ่งร้อยยี่สิบห้าคูณหนึ่งเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบห้า
คูณสี่ครับ
อะไรนะ
ร้อยห้า
เอาลองเสนอมาเมื่อกี้ได้ยินแว่วๆว่าคูณสี่ อ่ะถ้าลองคูณสี่ดูห้าคูณสี่เป็นยี่สิบใส่ศูนย์ทดสอง
สอง
สี่สองเป็นแปดบวกอีกสองเป็นสิบทดหนึ่ง
สี่สองแปดแปดเก้าสิบก็
คูณแปดครับครู
สี่หนึ่งเป็นสี่บวกอีกหนึ่งเป็นห้าไม่ถึงจะแสดงว่าจะต้องบวกเกินสี่เข้าไป
แปดครับ แปดครับครู
คูณด้วย
คูณแปดครับ
คูณแปดถูกต้องเพราะว่าเมื่อกี้หนึ่งร้อยยี่สิบห้าคูณสี่เป็นห้าร้อย
แปดครับ
นะคะ
เรื่องหาไม่เจอ
เมื่อกี้หนึ่งร้อยยี่สิบห้าคูณสี่เป็นห้าร้อยดังนั้น
ร้อย โทรศัพท์เก่า
ต้องคูณแปดเบิ้ลไปอีกหนึ่งเท่าอ้าวเขียนเลยหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดส่วน
เข้าใจเหรอ
แม่มีแอปเปิ้ลสีเขียว
หนึ่งร้อยยี่สิบห้าคูณด้วยแปดที่ตัวส่วน เมื่อคูณแปดที่ตัวส่วนแล้วก็ต้องคูณแปดที่ตัวเศษด้วย หนึ่งร้อยยี่สิบห้าคูณแปดคิดมาแล้วว่าได้หนึ่งพัน แล้วหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดคูณแปดมันจะได้เท่าไหร่ สวัสดีชวพลนะครับ เดี๋ยวครูเช็คชื่อเลยว่าเห็นเด้งเข้ามาพอดี
ครับครู
มีใครเข้ามาใหม่อีกไหมพาพี่มนสวัสดีค่ะ
หาวง่วง เหมือนกัน
น่านอนห้าทุ่มเลย
อ้าวเดี๋ยวเรียนเสร็จเดี๋ยวไปนอนตอนเที่ยงแล้วตื่นมาเรียนตอนบ่าย อ้าวคูณได้ยังหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดคูณแปดแปดคูณหนึ่งเป็น
บอก ไม่ ไม่อยากจะบอกหรอก
คูณพร้อมกันแปดคูณหนึ่งเป็น
แปด
ผมไม่ได้ตื่นตอนตีสี่
แปดครับ
ตื่นเพื่ออะไรตอน
แปดคูณสอง
แปด
ตีสี่
เป็น แปดคูณสองเป็นสิบหกใส่หกทด
สิบหก ลดหนึ่ง
หนึ่ง แปดคูณหนึ่งเป็นแปดหกตัวทดหนึ่งเป็น
แปดหนึ่ง เก้า เก้าเก้าร้อยหกสิบแปด
เก้าได้เก้าร้อยหกสิบแปด
หกสิบแปด
เก้าร้อยหกสิบแปดที่มาดูที่ตัวส่วนมีศูนย์กี่ตัว
สามตัวสาม
สามตัวกี่
สาม
ผมไม่เจอ
ตำแหน่ง
สามตำแหน่งครับ
สามตำแหน่งดังนั้นใส่ได้ว่าคำตอบคือ
ก็ในพรุ่งนี้ผมบอกไม่เจอ
เก้า
ไม่มีหรอก
สามตำแหน่งใส่คำตอบเป็นอะไรระหว่างช้อยมีช้อยให้เลือกอ่ะ
แปดศูนย์ ศูนย์จุดเก้าหกแปด
เออก็เหมือนเดิม
มีช้อยให้เลือกช้อยข้อที่หนึ่ง
ศูนย์จุดเก้าหกแปด
ศูนย์จุดเก้าหกแปด ช้อยข้อที่สอง เก้าจุดหกแปดศูนย์
เอาอันอันบนครับอันบน อันหนึ่ง
อันไหนดีลูกช้อยที่หนึ่งหรือช้อยที่สอง
ใช้หนึ่งครับ
อ่าช้อยที่หนึ่งนะคะเหมือนเดิมกับข้อเมื่อกี้เลยคำตอบคือ ศูนย์จุดเก้าหกแปด
มาเพิ่มอีก เป็นแล้ว
เราไม่ต้องไปหารจริงๆนะเพราะว่าเรานับที่ศูนย์มีศูนย์สามตัวทศนิยมสามตำแหน่ง คำตอบคือ ศูนย์จุด
ศูนย์จุดเก้าหกแปด
เก้าหก แปด ทันไหมชวพล
แต่ว่าเป็น
ครับ
เออทันนะเปิดไมค์ตอบสนองได้
ทันอยู่แล้ว
ต่อไป
เอามือไวครูเขาเขาเขียนไวที่สุดในห้องแล้วครู
เขียนแบบนี้หรือเปล่า
แบบ ภาพที่ผมบอกเสร็จ
เขียนแบบปิดตาเขียนก็เลยเขียนไว
แล้วพอดูออกมา ภาพที่ก้างแมน
อะไรนะคะ
ได้เงินสองพันไปแล้วใครเน็ตไม่ดีเอาไปเติมเน็ตนะลูก เอาไปเติมอินเทอร์เน็ต
หมูกระ
ไม่ใช่ไปเติมเกมนะ
ก็ก็
ให้ไปเติมอินเทอร์เน็ตนะ
ก็เตอร์แล้วเอ็งตื่น
อ่า
ก็ตื่นกี่โมง
เอ่อแปดโมง
อ่าไม่ต้องถามตื่นกี่โมง ถามว่ามาเรียนกี่โมง เรียนทันหรือเปล่า อ่ะโอเคต่อกันที่ข้อสี่เลยค่ะ
ตีสี่แล้วก็หลับต่อ
ข้อสี่เขาให้มาแบบนี้เขาเรียกว่าจำนวนคละ อ่ะตั้งใจฟังเขาเรียกว่าจำนวนคละ
ค่ะ
เราต้องแปลงจำนวนคละให้กลายไปเป็นเศษเกินก่อน แปลงอย่างไร เอาตัวส่วนคือสี่ไปคูณกับจำนวนเต็มคือสอง
สี่หนึ่งสี่สี่แปดแปดครับ
สี่คูณสองเป็น แปดแปดเอาไปบวกกับตัวเศษอีกสาม
แปดครับ
แปดบวกสามเป็น
แปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบเอ็ดครับ
เก้าสิบ สิบเอ็ด ได้ตัวเศษเป็นสิบเอ็ด ส่วนเอามาเหมือนเดิมคือสี่
นอนเรียนเลยนะคุณนะ
บวกก่อน
ดังนั้นจำนวนเต็มสองเศษสามส่วนสี่ได้เป็นเศษสิบเอ็ดส่วนสี่สะดุดไหมเน็ตสะดุดไหม
เศษสิบเอ็ดส่วนสี่ ไม่สะดุด
สะดุด
อ่าโอเคนะ
สะดุดมากนะครับ
ผมใช้ iPad มาเลยลื่นไปลื่นไปเลยครู
เออ
ถ้าถ้าหากว่ามันสะดุดนักเรียนบอกคุณครูนะครูจะได้หยุดรอ อ่ะต่อเลยค่ะสิบเอ็ดส่วนสี่ทีนี้มาดู ส่วนสี่จะทำให้กลายไปเป็นสิบหนึ่งร้อยหรือหนึ่งพัน
ยาเจ็ดกรัมพ่อเหลือชะอมกี่กรัม
อ่าเร็วๆส่วนสี่จะทำให้กลายไปเป็น
สิบครับครู สิบ
สิบหนึ่งร้อยหรือหนึ่งพัน
สิบ สิบครับ
ตอนแรกพ่อ สองให้ไปเจ็ดเหลือเท่าไหร่
สิบครับครู
สิบคูณอะไรไอ้สี่คูณอะไรได้สิบมีเหรอ สี่หนึ่งเป็นสี่สี่สองเป็นแปดมันเกินไปแล้วอะลูก
หนึ่งร้อย
อ่าสี่คูณอะไรได้หนึ่งร้อยมันยังมีทางเป็นไปได้นะ สี่คูณอะไรได้หนึ่งร้อยสี่
สี่คูณอะไรได้หนึ่งร้อย
คูณ
ยัง
คูณเท่าไหร่นะ
สี่ห้า
ห้า เก้าแปดเจ็ด
ไอ้ผลใช้เครื่องคิดเลขเพื่อไว้นะมันไวจัง
ไม่ไม่ไม่ เออ
อ่าเร็วสี่คูณอะไรให้
ไวเท
ใช้โทรศัพท์อีกเครื่อง
มัน่ได้หนึ่งร้อยเติมเติมคำตอบลงไปในช่องว่างช่วยคุณครูหน่อย
ใช้โทรศัพท์ เครื่อง กดเครื่องคิดเลขหาเว้ย
นี่ก็ใช้เครื่องคิดเลขไว้ไว
ใช้ใช้โอ้
มีสูตรคูณไหมล่ะมีสูตรคูณไหมล่ะ
ตัวเองไม่ขอใช้เฮ้ย
ยิ้มไอ้บนยิ้ม
ลุงใช้ลุงซื้อปุ๋ยมาสิบสี่ใช้ไปหก
ชาวชาวพลได้ไหมลูกสี่คูณอะไรได้หนึ่งร้อย
เหลือ ถ้ามีคำว่าเหลือมันต้องเป็นประโยค
ยี่ห้าครับ
อะไรนะ
เห็นไหมเขาใช้เครื่องคิดเลข
ยี่สิบห้า
อ่าโอ้ใช้เครื่อง
ยี่สิบห้า
มันเร็วเกินไป
คิดเลขก็ เครื่องคิดเลขเขาผลิตมาไว้ให้คิดนี่ใช่ไหม
ไม่ใช่ครับเอายี่ห้าไปคูณสี่มันก็ได้ร้อยแล้วไหม
อาจจะ
เอออ่าน
เออว่ะไอ้
เครื่องคิดเลขเขาผลิตมาไว้ให้คิดนี่ก็ใช้เครื่องคิดเลขได้แต่ตอนสอบใช้ไม่ได้แค่นั้นเองนะคะอ้าวต่อลูก
ใช่ อย่าใช้
ยี่สิบห้ามาคูณที่ตัวส่วนแล้ว
ใช้โกง ชั้นปหนึ่ง
ต้องเอายี่สิบห้าไปคูณที่ตัวเศษด้วย
แหลกอะครับ
อ้าวอินเทอร์เน็ตพัง แป๊บหนึ่ง
พ่อปลูกฝรั่งห้าต้นปลูกทุเรียนสามต้นพ่อปลูก
ตอบห้าสิบ
ตอนแรกอ่ะพ่อ
ยี่สิบห้าคูณสิบเอ็ดเป็นเท่า
ฝรั่ง
ข้างบน
ห้าต้น
ไหร่
ห้าสิบ
สามต้น
อุ้ยมันจะห้าสิบได้ยังไงลูก
ห้าสิบ
สรุป
ยี่สิบห้าคูณสิบเอ็ด
ต้นไม้ไปแล้วกี่ต้น
อ้าวตั้งคูณ
คือทั้งหมดทั้งหมดเลยรวมหมดเลยคือ ประโยคลบ เอ้ยไม่ใช่ อ่ะ
ผมยังเชื่อว่ามันต้องห้าสิบ
เอ้ยมันต้อง
ยี่สิบห้าคูณสิบเอ็ด
ก็ห้าสิบก็ถูก
มันจะห้าสิบได้ยังไงเอามาดูห้าคูณหนึ่งเป็นห้า สองคูณหนึ่งเป็นสอง ต่อไปหลักสิบเติมศูนย์เอาไว้ห้าคูณหนึ่งเป็นห้าสองคูณหนึ่งเป็นสอง
เออว่าลืมเติมศูนย์
บวกกัน ห้าบวกศูนย์เป็นห้าห้าบวกสองเป็นเจ็ด คำตอบคือสองร้อย เจ็ดสิบห้าไหนเมื่อกี้ใครบอกว่า
เจ็ดสิบห้า
ลืมใส่ศูนย์
ห้าสิบ
ไม่มีครับไม่มีเลย
เออหูแว่วไปเองครูหูแว่ว
ไม่มี
นะคะอ่ามา
นะไปรุ่น
ทีนี้พร้อมกัน ตั้งใจฟังนะ
กูน่าจะหูเราแล้วครับครูครับ
ตั้งใจฟังนะ
เริ่มได้
หนึ่งร้อยมีศูนย์กี่ตัว
สองหลัก สอง ตัวครับสองตัว
เออหนึ่งร้อยมีศูนย์สองตัวศูนย์สองตัวทศนิยมกี่ตำแหน่ง
ร้อยสองกว่า
สองตำแหน่งครับ
สองตำแหน่งนับมาจากข้างหลังเวลาเรานับทศนิยมเราต้องนับมาจากข้างหลังเอาห้าหนึ่งตำแหน่งแล้ว ขยับมาอีกเจ็ดเป็นสองตำแหน่งดังนั้นใส่จุดด้านหน้าเลขเจ็ดหรือด้านหลังเลขสองนั่นเอง จะได้คำตอบคือสองจุดเท่าไหร่ สองจุดเจ็ดห้านะคะข้อนี้
เขาเปิดการ์ตูน
เปล่าไม่ได้เปิด
เขาทำไม
ดูด้วยดิอยากดู
มาบ้านเขาดิ
เหมือนอุปินิปินเลยวะ
อะไรอะไรเนี่ยเรียนคณิตศาสตร์มาชวนดูการ์ตูนซะแหละ ไม่เห็นชวนคุณครู
ก็
เออ
เลยชวนแต่เพื่อน
คือเรียนเรียนเรียนไม่ไม่ดูการ์ตูน
เรียนอยู่ไม่ดูการ์ตูน กินน้ำ
ป ห้าแล้วยังดูการ์ตูนอีกเหรอ
ใครดูวะไม่รู้เรื่องเลยใครดูไม่รู้เป็นเด็กไปได้ ไม่รู้เรื่อง
ผม ครูครับผมป ห้าผมยังดูโดราเอมอนอยู่เลยครับครู
โอ้โหแล้วเมื่อกี้ใครดูอ่ะ ครูกับปห้าก็ยังดูโดโดเรมอนอยู่เลย
ป ห้าต้องไปดูสารคดีสัตว์โลกแล้วได้แล้ว
ครูครู ข้อห้าเลยครับครู
อัดคลิปเสียงเหรอ
อ่ะโอเคไปที่ข้อห้าเลย
ผมเป็น
ไม่ได้
อ่ะ ข้อห้าข้อห้าเดี๋ยวจะ เดี๋ยวจะให้ลองทำเอง ให้ทำตอนนี้เลยทำในห้องเรียนตอนนี้เลยเสร็จแล้ว
ง่ายๆครับครู
เสร็จแล้วใครทำได้แล้วเดี๋ยวคุณครูจะ
ง่าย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  ง่าย ง่ายตรงไหน
จะขอดูหน่อย
สามแปด
ข้อห้านี้ยากนะจะต้องเอาไปหารก่อนใบใบข้อห้าเอาไปหารก่อน หารเสร็จแล้วค่อยเอาไปคูณ
อาหารนะคุณมากันหมดเลย
ชูยศชูยศ
ทำยังไงวะ
อ้าวงง
สามสิบแปดส่วนแปดสิบ
งงมันไก่ตาแตก
แปดสิบทำอย่างไรให้กลายไปเป็น สิบให้กลายไปเป็นหนึ่งร้อยให้กลายไปเป็นหนึ่งพัน มันไม่มีนะคะมันไม่มีแปดสิบตัวไหนที่เอาไปคูณแล้วได้หนึ่งร้อยได้หนึ่งพันเลยดังนั้นมันต้องเอาไปหารก่อน หารที่นี้เราต้องหารทั้งเศษและส่วนให้เหมือนกันเราก็ใส่เครื่องหมายหารแยกตัวแบบนี้ นะคะหารด้วย สองส่วนสองเพื่อให้ส่วนมันกลายไปเป็นสี่สิบก่อน
สะสะครูครูสะดุดแล้วครู เมื่อกี้นี่
สะดุด
หายยังหาย
สะดุด
เหมือนกัน
หายสะดุดยัง
บางทีกูเขียนมาแล้ว
หายแล้วครับหายแล้วครู
ยังไม่ขึ้น
สามสิบแปดหารสอง
สามสิบแปดหารสอง
สามสิบแปดหารสองได้เท่าไหร่
อ่า
เก้าส่วนสี่สิบครับ
สองหนึ่งเป็นสองลบกันเหลือหนึ่ง
กำลัง คิดเลยไอ้
สองอะไรได้สิบแปด
คน
อะไร
เก้าเป็นสิบแปด
ใช่ปะวะ เก้าส่วน
ดังนั้นได้สิบเก้า แปดสิบหารสองเหลือ
เก้าเห็นไหมไอ้พล
มีคน มีคนเปิดกล้องแค่ สามสี่คนแค่นั้นเอง ที่เหลือปิดกล้องกันหมดเลย
เขาบอกว่าคนเปิดกล้องคือคนหน้าตาดี โอ้โหชวพล
เออ
ไม่ไหว
บีบปากโชว์เลยครับ
เปิดอะดีละ
ไม่ไหวแล้วไม่ไหวเลย
เปิดอะดีละ
เพราะเพราะว่าคนเปิดกล้องคือคนหน้าตาดีนะเนี่ย
เอาเปิดดีแล้ว
เห็นไหมบอกแล้วบอกแล้วใครเปิดกล้องอะดี
อ้าวได้แล้วส่วนสี่สิบได้สิบเก้าส่วนสี่สิบ
ใครเปิดเองไหม เออ
ทีนี้ ตั้งใจฟังคำใบ้ถัดไปสี่สิบ
พอครูพูดปั๊บเปิดสัก
สี่สิบไปคูณอะไรให้กลายไปเป็น สี่สิบไปคูณอะไรให้กลายไปเป็นหนึ่งร้อยหรือหนึ่งพันเลือกมาหนึ่งอย่าง
หนึ่งร้อย
หนึ่งร้อยไม่มีทางได้หรอกเอาเฉลยแล้วกันสี่สิบต้องคูณอะไรให้กลายไปเป็นหนึ่งพัน
หนึ่งพัน ไอพล เร็วดิไอพลน่าเก่งสุดแล้ว
คนในเก่งสุด
เก็บไปแป๊บ อีกแป๊บหนึ่งคนตอบขึ้นมาเลย
โอเคเปิดไหมนะเปิดกล้องสักทีหนึ่ง
ครับมันไม่ลงตัว มันไม่มีใครได้ยินหรอกเลย มันไม่ลงตัว
สี่สิบคูณอะไรได้หนึ่งพันสี่สิบคูณอะไรได้หนึ่งพัน
ไม่ลงตัว คนบอกไม่ได้ลงตัว
มันไม่ได้ยิน
ไม่ลงตัว
สี่สิบคูณยี่สิบห้าได้หนึ่งพัน
ไม่ลงตัวครับครูไม่ใช่ลงตัว
อ้าวที่เหลือเติมเอาเองละกันโอ้โหเมื่อกี้ว่าจะให้คิดเองก็เฉลยมาเยอะแล้ว
โอ้
สิบเก้าคูณยี่สิบห้า
ห่วงห่วงห่วง
แบบสาธิต การทำให้ดูสาธิตเป็นครึ่งข้อแล้ว
อ๋อสาธิตให้ดูแต่ว่านักเรียนทำไม่ได้เลยครูก็เลย
ครูบอกจะทำให้ทำเองครูสาธิตไปครึ่ง
สาธิตไปครึ่งข้อ
แต่ว่าสาธิตเป็นครึ่งข้อเลยอะ
ข้อ
ทำอย่างอื่นก่อนภาษาอังกฤษที่เข้าเรียนไม่ได้หรือการเปิดเสียงไม่ได้ทำ
เรียนเสร็จ
เรียนเสร็จไป
รีบกินขนมปะ
ตอบแล้วเนี่ย เฮ้ยสิบยี่สิบห้าคูณสิบเก้ามันได้เท่าไหร่วะ
อ้าวตั้งทดสิหนูก็ตั้งกระดาษทดเลย
เขาเห็นแล้ว
ยี่สิบห้าคูณสิบเก้าหรือสิบเก้าคูณยี่สิบห้ามันคืออันเดียวกัน
ห้า เก้า เก้าสิบเก้า แป๊บแป๊บแป๊บ ใส่วิชา
เดี๋ยวจบกันที่ข้อหกนี่แหละวันนี้เอาถึงแค่ข้อหกพอ
เก้าห้าสี่ห้า ใส่ห้า ลดสี่ เก้าหนึ่งเก้าเก้าศูนย์สิบแปดสิบแปด เก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสอง
โปรแกรม Zoom เขาให้แค่สี่สิบนาที แสดงว่าเราเรียนใกล้จะครบสี่สิบนาทีแล้ว
อืม อืม
ไม่รู้เป็นอะไรก็ไม่รู้ หิวน้ำตลอดเวลา
สี่ร้อยเจ็ดสิบห้าครับ
สี่ร้อยเจ็ดสิบห้าจริงไหมเพื่อนๆ หรือว่าไม่ได้คิดเลย
ไปกันหน่อยนี่
แต่อร่อย
แป๊บนึงเพื่อน
ร้อยสี่ ห้าครับ สี่ร้อยเจ็ดสิบห้า
แป๊บหนึ่งครับ วิ่งไปเอาเครื่องคิดเลขก่อนแป๊บหนึ่ง
เห็นไหมผมคิดถูก เห็นไหมผมคิดถูก
แล้วก่อน
มีมีใครแป๊บหนึ่งแล้ววิ่งไปเอาเครื่องคิดเลขไหม
ร้อยเจ็ดสิบห้าครับร้อยเจ็ดสิบ
ผมคิดถูกอ้าว
อ่าสี่ร้อยเจ็ดสิบห้าถูกต้องค่
ห้า
เห็นไหม
ะ เก่งมาก
ผมผม คิดถูก
ทีนี้มาดูหนึ่งพันมีศูนย์สามตัวเหมือนเดิมศูนย์สามตัวทศนิยมก็สามตำแหน่ง
สาม
สาม
หนึ่ง
ตำแหน่ง
ตำแหน่งคำตอบตรงนี้ต้องเป็น เป็นอะไรดีสามตำแหน่งเรานับมาจากข้างหลังไงลูก
ศูนย์จุด
ศูนย์จุดสี่เจ็ดห้า
เก่งมากศูนย์จุดสี่เจ็ดห้า
ศูนย์จุดสี่เจ็ดห้า เหลือแค่นี้จิตใจ
ศูนย์จุดสี่เจ็ดห้า
ศูนย์จุดสี่เจ็ดห้า เดี๋ยวนะมันมีเรียนคณิตทุกวันเลยนี่หว่า
ทำไมทำไม
อยากเรียนแบบนี้ครู
โอเค มาแล้ว
ไม่อยากเลย
อ้าวมาที่ข้อ
ข้ามาผู้กอบกู้
ครูส่งงาน
สุดท้าย
โลก
มาให้อะทำไม่เป็น
มาแล้วเว้ย
ข้อสุดท้ายข้อสุดท้ายทำจำนวนคละให้กลายไปเป็นเศษเกินก่อนยี่สิบคูณสี่เป็นแปดสิบแปดสิบบวกกับสามเป็นแปดสิบสามเอาส่วนมาเหมือนเดิมคือยี่สิบ
ตอบ
ได้เป็นแปดสิบสามส่วนยี่สิบ
ไป ไปสามส่วนยี่สิบ
จากส่วนยี่สิบทำให้กลายไปเป็นอะไรดีระหว่างสิบหนึ่งร้อยหรือหนึ่งพันเอาที่ง่ายที่สุด
หนึ่งร้อยครับ เอ้ย
เอาให้เป็นหนึ่งร้อยนะ
หนึ่งร้อยครับครู
ดังนั้นยี่สิบคูณอะไรถึงจะกลายไปเป็นหนึ่งร้อย
ค่ะ คูณห้า คูณห้าครับ
คูณห้าได้ใช่ไหมได้ยินแว่วๆ
ครับ
ห้าครับ
ห้าที่ตัวส่วนแล้วก็คูณห้าที่เศษด้วยแปดสิบสามคูณห้าคูณพร้อมกันเลยห้าคูณสามเป็นสิบห้าใส่ห้าทด
ว้าว
หนึ่งแปดคูณห้าเป็น
หนึ่ง
สี่สิบบวกตัวทดหนึ่งเป็น สี่สิบเอ็ดใช่ไหม
สี่สิบเอ็ด ใช่ครับ
สี่ร้อย ห้า
เอาแล้วไงต่อหนึ่งร้อยมันมีศูนย์สองตัวกี่ตำแหน่ง
กับ
สี่เจ็ดหนึ่งห้า
ศูนย์จุดสี่หนึ่งห้า
ใช่เหรอมันมันสองมันมีศูนย์สองตัวมันเท่ากับสองตำแหน่งนะลูกมันต้องนับมาจากข้างหลังอ่ะ
ใช่ป่าวะ เอ้ยเอ้ย สี่จุดหนึ่งห้าศูนย์
สี่จุด หนึ่งห้าถูกต้อง เวลาอ่านเราต้องอ่านว่า สี่จุดหนึ่งห้า ไม่อ่านว่าสี่จุดสิบห้า
ฉลาดจริง
นะคะ ตอบ
ๆนะ
สี่จุดหนึ่งห้า
สี่จุดหนึ่งห้าต่อ
สี่จุด
ส
หนึ่งห้า
ี่ จุดหนึ่ง
จะไปขี่
ห้า ได้กินข้าวสักที
โอเค
ได้เล่นเกมสักที
โอเค โอเค
นอนดึกขอบตาดำ
ไหนเปิดกล้องหน่อย เปิดกล้องหน่อยรอบสุดท้ายเหมือนเดิม ทักทายกันหน่อย บางคนแค่ขี้ตาใหญ่เลยเพราะเพิ่งตื่นนอน อ่าบ๊ายบายก่อนจากกันไปวันนี้
นอนดึก ครับครู
สวัสดีค่ะ โอเค เจอกันครั้งถัดไปค่ะ
ต้องไปนอนต่อ
ครับ